สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงวิธีการสมัครหาเงินกับ Facebook นะครับ ผมเชื่อว่าในโทรศัพท์ทุกคนต้องมีแอป Facebook แน่นอนนะครับ จะดีกว่าไหมเราเล่น Face ไปด้วย แล้วก็สามารถหารายได้เสริมอีกช่องทางไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวิธีการสมัครนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา แนะนำตามขั้นตอนในส่วนของการหาเงินกับ Facebook นะครับ ก็ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ทุกคนสามารถ มีรายได้เสริมนะครับจาก Facebook ได้เลยนะครับ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว มาดูขั้นตอนวิธีการสมัครกันเลยดีกว่า ก็ให้เราเปิดแอป Facebook ขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของบัญชี Facebook จะต้องมีการ สมัครมาแล้วอย่างน้อย สามสิบ วันนะครับ ถึงจะสมัครได้นะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ น่าจะเล่น Facebook มานานแล้วเลย น่าจะสมัครได้ทุกคนนะครับ วิธีการสมัครเข้าไปในส่วนของ สามแท็บ ตรงนี้ก่อนได้เลย คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น คลิกเข้าไปในส่วนของชื่อ Facebook เราได้เลย แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปในส่วนของที่เป็น สาม จุดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็จะเห็นในส่วนของเขาจะเขียนคำว่า เปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ก็คือเราจะสลับบัญชี Facebook เป็นบัญชี มืออาชีพนะครับ เป็นแบบสาธารณะนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนในส่วนของสำหรับ Facebook ใครนะครับ ที่ตั้งเป็นแบบส่วนตัวนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นมืออาชีพก็คือ มันจะกลายเป็น Facebook สาธารณะนะครับ ก็คือทุกคนสามารถเห็นข้อมูลในเฟซเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนสมัครตรงนี้นะ แต่ถ้าทุกคนนะครับไม่มีปัญหาก็สามารถสมัครได้เลย คลิกในส่วนของเปิดโหมดมืออาชีพได้เลย ก็จะเห็นในส่วนของเขาจะเขียนคำว่าการ สร้างรายได้จากเนื้อหาของคุณนะครับ ก็คือเราสามารถ สร้างรายได้ได้จากการทำคอนเทนต์นะครับทำคลิปวิดีโอสั้น นะครับ ให้เราคลิกเปิดใช้งานได้เลย สำหรับในหน้านี้ก็จะมีการ ให้เราตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆนะครับ ก็คือมันจะมี สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือ การเพิ่มรูปภาพโปรไฟล์นะครับ การแก้ไขรูปภาพหน้าปก แล้วก็คำอธิบายนะครับ ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ แก้ไขโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลย หลังจากที่เราแก้ไขโปรไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ เราก็ แก้ไขให้เสร็จทั้งสามขั้นตอนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ายังไม่ต้องแก้ไขก็ได้นะ อืมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะมีให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับ เราก็สามารถ แก้ไขนะครับ ในส่วนของ ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไป สำหรับหมวดหมู่ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น Creator Digital ก็ได้นะคุณก็เลือกไปนะครับ เลือกหมวดหมู่เสร็จกดบันทึกด้านล่างได้เลย ในส่วนของการเพิ่มลิงก์เว็บไซต์สามารถใส่เป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ใครไม่มีเว็บไซต์ก็สามารถใส่เป็นพวก ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวก TikTok ก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีเว็บไซต์ก็สามารถเพิ่มเว็บไซต์ได้เลย เห็นไหมครับ ก็ทุกคนสามารถเลือกได้ ซึ่งมันมีเยอะมากในส่วนของ การเพิ่ม โซเชียลมีเดียนะครับเนี่ยใครมี TikTok มี Instagram ต่างๆ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลลงไป เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็ทำการกดบันทึกด้านบนเห็นไหม คลิกบันทึกได้เลย ก็สามารถสร้างเนื้อหาได้เลยนะครับ เนื้อหาตรงนี้ก็คือ อัปโหลดคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็มันจะมีในส่วนของรูปภาพ และวิดีโอเห็นไหม หลังจากที่เรา อัปโหลดคลิปเสร็จก็สามารถโพสต์ได้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนในส่วนของการอัปโหลดเนื้อหาตรงนี้นะทุกคน ถ้ายังไม่มีคอนเทนต์ยังไม่มีคลิปวิดีโอ เรายังไม่ต้องอัปโหลดก็ได้นะครับ สามารถข้ามไปก่อนได้เลย โอเค เมื่อเราทำการแก้ไข ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็สามารถ คลิกลูกศรด้านบนย้อนกลับ ย้อนกลับไปได้เลยนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ ข้อมูลที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของ ผู้ติดตามเห็นไหมก็จะมี ผู้ติดตาม ขึ้นมานะครับ ปกติก็จะเป็นแบบเป็นเพื่อนใช่ไหมเป็นเพื่อนบน Facebook แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ติดตามแทนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของในหน้าโปรไฟล์มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ เอ่อคำอธิบายนะครับ ตอนที่เราตั้ง การตั้งค่าเห็นไหมมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้ก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ไปที่สามขีดแล้วก็ไปแก้ไข มาดูด้านล่างในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลของเราขึ้นมา แล้วก็คลิปวิดีโอที่เราทำการอัปโหลดเห็นไหมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเราโพสต์ Facebook ปกติ ถามว่ามันสร้างรายได้ยังไงนะครับ การสร้างรายได้ เราจะต้องทำคอนเทนต์ก็คือคลิปวิดีโอสั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Dashboard ก่อนดีกว่า ซึ่งในส่วนของ Dashboard นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ในส่วนของ ข้อมูลต่างๆนะครับ มีคนเข้ามาดูคลิปเราไหม มาดูที่นี่ได้เลยในส่วนของ Dashboard นะครับ ก็ในส่วนของหลักๆนะครับ ที่เราสามารถหาเงินได้ก็คือเอ่อต้องทำคอนเทนต์นะครับทำคลิปสั้น ก็จะมีในส่วนของ คลิป reel นะครับ เห็นไหม ก็คือถ้าเราต้องการจะอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของ คลิป reel ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปในส่วนของเพิ่มเติมก็จะเห็นในส่วนของ reel เหมือนกันนะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ สามารถสร้างคลิป reel ได้เลย เราก็อัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับที่เรา ถ่ายเอาไว้นะครับ เราถ่ายเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ เราก็สามารถ เอามาลงได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ สร้างรายได้ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของการเปิดสร้างรายได้ กับ Facebook นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้งานเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแรกในส่วนของขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้กับ Facebook นะครับ โอเค ก็ใครไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เลยนะครับ